อืม
จริงดื่มชาเนี่ยหลวงปู่ก็บอกการดื่มชาหนึ่งถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่าการเชื่อมโยงกับจักรวาล
อืม
เลยค่ะ เพราะว่าเหมือน น้ำอ่ะก็ มาจากแบบเมฆเป็นฝนเป็นลำธารอะไรใช่ไหมคะก็จะเป็นน้ำแล้วก็ใบชาก็
อืม
ก็มาจาก ดินจากแสงแดดจาก ลมจากหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นการจะเป็นใบชาก็ต้องมีองค์ประกอบที่ไม่ใช่ใบชา
อืม
ดังนั้น พอเราดื่มดื่มด้วยสติไปแล้วอะ หลวงปู่ มักจะใช้น้ำกับเมฆอะบอกว่าก้อนเมฆไม่เคยตาย แต่ว่าก้อนเมฆจะเปลี่ยน
อืม อืม
สภาพเนี่ยค่ะเปลี่ยนแบบจากเมฆเป็นอย่างอื่นเป็นละอองน้ำเป็นฝนเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นท่าน
อืม
ท่านก็อยากให้เรามี ความเข้าใจตรงเนี้ยแล้วเอากลับมามองตัวเราเองอะว่าที่เป็นตัวเราอะเพราะมันมีสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราอะเราเราถึงมีร่างกายและจิตใจได้เพราะฉะนั้น แบบอย่างอย่างที่ท่านเถรวาทพูดก็คือไอ้อิทัปปัจจปัจจยตาใช่ไหมคะก็คือก็มีแบบ
ใช่ ถ้าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มี
ใช่เพราะฉะนั้นก็คือ การก็คือมันต้องมีเหตุปัจจัยที่ร่วมกันมันถึงมันมันถึงจะ
อืม อืม
มีอะไรบางอย่างขึ้นมาเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่า ฉันไม่เกี่ยวกับเธอ มันก็ไม่ใช่
<laughs>
ค่ะ
เชื่อมโยงสัมพันธ์กันหมดนะ
ใช่เวลาหลวงปู่สอนเรื่องนี้แล้วหลวงปู่มักจะ
อืมทุกสิ่ง
สอนถึงเรื่องว่าแบบ อ่า อ่า พ่อกับฉันไม่เกี่ยวกันแม่กับฉันไม่เกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแล้วท่านก็จะ ให้เราเห็นแล้วว่าถ้า ถ้าไม่มีท่านเหล่านั้นอ่ะมันก็จะไม่มีเราเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่บางทีมันอาจจะยอมรับยากเนี่ยค่ะท่านก็จะมีบทนำในการนั่งสมาธิแบบนั่งสมาธิแบบมีบทนำ
อืม
เรียกว่า ให้เรา จินตนาการภาพตอนพ่อแม่เราเป็นเด็กห้าขวบ
อืม
เพื่อว่าเวลาพ่อแม่เราณปัจจุบันเนี้ยบางทีเราอาจจะยอมรับท่านยากเพราะเรามีความฝังใจอะไรบางอย่างแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปว่าท่านเป็นเด็กห้าขวบอ่ะก็เด็กห้าขวบก็จะ อ่อนโยนมีความเปราะบางเพราะฉะนั้นมันอาจจะมองเห็นง่ายอะว่าพ่อแม่เราเติบโต ด้วย ด้วยวิถีชีวิตยังไงทำไมท่านถึง ทำแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีที่เราเข้าใจว่าเราเป็นเหยื่อเหยื่อ เหยื่อ เหยื่อของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าทำไมเขาทำรุนแรงกับเราอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อเพราะพ่อแม่เราเติบโตแบบนี้นะท่านอาจจะผ่านช่วงชีวิตที่ยากลำบากมาเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีเขาเรียกว่า เอ่อ habit energy อะค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
พลังงานของนิสัย
ใช่มีพลังงานนิสัยเดิมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยท่านก็เลยเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆเหตุการณ์พวกนั้นถ้าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย เหตุการณ์พวกนั้นมันผ่านไปตั้งนานแล้วแต่ว่าเราอะชอบเรียก ชอบเอาภาพยนตร์เก่ามาฉายซ้ำ <laughs> หลวงปู่ก็เลยบอกว่า ไอ้พวกเนี้ยมันอันตรายมันเหมือนกับว่าเวลาเราโดนยิงธนูเข้ามาที่ตัวเราดอกแรกมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่เวลาเราคิดย้อนกลับไปเหตุการณ์พวกนี้ซึ่งมันผ่านไปแล้วเนี่ยแต่เรายัง ยังปล่อยวางมันไม่ได้เนี่ยยังคิดซ้ำๆมันเหมือนกับว่าเอาธนูดอกเดิมอะทิ่ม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 แผลก็จะเวอะหวะเรื้อรังอย่างเงี้ยค่ะ มันมันมันเวลาถ้าหลวงพี่เขาสอนข้างในหลวงพี่ก็บอกว่าเธอทำตัวเอง <laughs> เธอเป็นต้นเหตุของความทุกข์ตัวเธอเอง